หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวมีวัดเก่าแก่หนึ่งที่ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักดีวัดนี้ ตั้งอยู่ริมทางสายหลักของหมู่บ้านแต่หอระฆังที่ตั้งอยู่สูงที่สุด ในวัดกลับไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้วไม่มีใครเคยเข้าไปซ่อมแซมหรือดูแลมันแต่ก็ยังคงมีเสียงระฆังดังขึ้นมาเป็นระยะระยะในยามเช้าและเย็นบางครั้งเสียงระฆังจะดังก้องไปทั้งหมู่บ้านบางครั้งก็ดังเบาๆแค่ในห้องโถงของวัดเท่านั้น ลุงสงวนช่างซ่อมอาวุโสของหมู่บ้านรู้จักหอระฆังนี้เป็นอย่างดีเขาเคยขึ้นไปซ่อมแซมมันในอดีต และรู้ว่าเสียงระฆังนั้นมักจะดังขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนานๆแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาระฆังกลับเงียบสงบไร้เสียงจนเขาเริ่มคิดว่ามันอาจจะเสียหายไปแล้ว วันหนึ่งในตอนเช้าขณะที่ลุงสงวนกำลังนั่งอยู่ในบ้านกับกาแฟร้อนๆเขาได้รับโทรศัพท์จากเจ้าอาวาสวัดที่ขอให้เขาขึ้นไปซ่อมแซมหรือเช็คกับอุปกรณ์ในหอระฆังหลังจากที่เสียงระฆังได้ดังขึ้นมาอีกครั้งในคืนนั้น ทั้งที่ไม่ได้มีใครไปเคาะมันเลยลุงสงวนรู้สึกแปลกใจและตกลงที่จะขึ้นไปดู เช้าวันถัดมาลุงสงวนเดินทางมายังวัดเขาใช้เวลาไม่นานในการปีนบันไดไม้ที่ชำรุดขึ้นไปยังหอระฆังเมื่อถึงด้านบนลุงสงวนเห็นระฆังเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบสนิมโครงสร้างไม้เก่าเริ่มผุพังไปตามกาลเวลาเขาสังเกตเห็นน็อตบางตัวเริ่มคลายและจำเป็นต้องขันใหม่ให้แน่นก่อนที่ระฆังจะหลุดออกจากฐานลงมา สงสัยจะต้องใช้เวลานานหน่อยลุงสงวนพูดกับตัวเองขณะหยิบเครื่องมือขึ้นมาไขน็อตที่ติดอยู่ในระฆังเขาตั้งใจว่าจะทำงานให้เสร็จภายในวันนี้เพื่อไม่ให้เสียงระฆังที่ไม่ค่อยได้ยินนั้นดังขึ้นอีก ขณะที่เขากำลังไขน็อตไปทีละตัวเสียงรอบๆก็ดูเงียบสงบไปหมดเขามองลงมาจากหอระฆังเห็นท้องฟ้าใส และทุ่งนาที่เขียวขจีเสียงลมเบาๆพัดผ่านใบไม้ความรู้สึกสงบเงียบเช่นนี้ทำให้ลุงสงวนเริ่มผ่อนคลายแต่เขาก็ยังคงไม่สามารถละเลยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ได้ ทันใดนั้นเสียงที่ไม่คาดคิดก็ดังขึ้นจากระฆังเสียงนั้นดังลั่นจนทำให้ลุงสงวนสะดุ้งหันกลับไปมองระฆังสั่นไหวอย่างรุนแรงและเสียงกังวานก็ดังก้องไปทั่วทั้งหอระฆังแม้ไม่มีใครเคาะมันเลยเขาใช้มือจับระฆังแน่นพยายามจะหยุดมันแต่มันกลับยิ่งดังขึ้น แปลกทำไมมันถึงดังขนาดนี้ ลุงสงวนพูดเบาๆขณะพยายามเก็บสติ เสียงระฆังนั้นดังก้องจนทำให้พื้นหอระฆังเริ่มสั่นสะเทือนลุงสงวนรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่คุ้นเคยแม้แต่กระแสลมก็เหมือนจะหยุดลงเขาหยุดมือจากการไขน็อตแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองเสียงระฆังยังคงดังอย่างต่อเนื่องสั่นสะเทือนจนเหมือนมันจะพังลงมาในทันที แต่หลังจากนั้นเสียงนั้นก็เงียบไปอย่างกระทันหันเหลือเพียงความเงียบสงบเหมือนเดิมลุงสงวนยืนอยู่ที่เดิมสักพักมองไปรอบๆและลองขยับระฆังอีกครั้งเพื่อดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมแต่ท่าทางทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม คงจะเป็นแค่ความผิดปกติของระบบเก่าๆลุงสงวนพึมพำกับตัวเองและตั้งใจจะทำงานต่อแต่ความรู้สึกแปลกๆกลับยังคงค้างคาในใจเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในหอระฆังนี้และมันยังไม่ยอมไปไหน ลุงสงวนเริ่มไขน็อตที่ระฆังอย่างตั้งใจมือของเขาคล่องแคล่วขณะหมุนเครื่องมือให้แน่นขึ้นทีละตัวเสียงคลิกของเครื่องมือสะท้อนในหอระฆังที่เงียบสงบราวกับว่าทุกอย่างถูกห่อหุ้มไว้ด้วยความเงียบเชียบของวันธรรมดาขณะที่ลุงสงวนทำงานไปเรื่อยๆความรู้สึกแปลกๆที่เขารู้สึกตั้งแต่เมื่อครู่นี้ก็ยังไม่หายไปเขายังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เห็นแต่เหมือนจะอยู่ใกล้ๆตัวเขา ทุกครั้งที่มือของเขาหยุดพักเพื่อเช็คงานหรือเมื่อสายตาของเขามองไปที่พื้นดิน จากที่สูงเสียงระฆังนั้น ก็ยังคงสะท้อนอยู่ในหอระฆังโดยไม่มีใครเข้ามาเลยแม้ลุงสงวนจะหยุดทำงานแล้ว ก็ยังคงได้ยินเสียงระฆังดังก้องไปทั่วหอระฆัง ทำไมมันถึงดังขึ้นอีกแล้วลุงสงวนพึมพำพลางหันไปมองที่ระฆังสายตาของเขาหมุนวน ไปที่เครื่องมือที่ตั้งอยู่ข้างๆเขาเหมือนกับว่ามันเป็นตัวการของเสียงที่เกิดขึ้น ระฆังยังคงดังก้องไปทั่วทั่วหอระฆังเหมือนมันจะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งเสียงไม่หยุดลงไปเลยแม้แต่วินาทีเดียวลุงสงวนพยายามคิดหาสาเหตุรู้สึกได้ว่าบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้กำลังเกิดขึ้นในที่นี้ ต้องเป็นอะไรที่แปลกแน่ๆลุงสงวนคิดในใจแต่เขาก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อเขาหยิบเครื่องมือขึ้นอีกครั้งและหมุนมันไปที่น็อตตัวถัดไปเสียงระฆังก็หยุดทันทีสงบไปชั่วขณะราวกับว่ามันฟังคำสั่งจากเขาอย่างไม่ขัดขืนแต่ทว่าความรู้สึกแปลกๆก็ยังคงอยู่ในใจของลุงสงวนเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้พูดออกมาจากตัวระฆังนั้น ลุงสงวนรู้สึกว่าวิญญาณอะไรบางอย่างที่ยังติดอยู่ในหอระฆังนี้หรือบางทีอาจจะเป็นแค่ความผิดปกติของโครงสร้างเก่าๆของมันก็ได้เขาหยุดคิดเกี่ยวกับเสียงที่เกิดขึ้นและตั้งใจทำงานให้เสร็จเพื่อกลับบ้าน แต่ในขณะที่มือของเขากำลังจะจับน็อตตัวถัดไปเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังขึ้นอย่างรุนแรงกว่าครั้งไหนๆเหมือนมันพยายามจะขัดขืน หรือดึงดูดความสนใจจากเขาลุงสงวนเงยหน้าขึ้นไปทันทีเพื่อมองที่ระฆัง แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้เขาตกใจจนแทบทำให้เครื่องมือหลุดจากมือเขามองเห็นระฆังสั่นไหวไปทั้งโครงสร้างหอระฆังเริ่มสั่นราวกับจะพังลงมาแต่เสียงของระฆังกลับดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนจะไม่มีวันหยุด มีอะไรบางอย่างผิดปกติ ลุงสงวนพูดออกมาด้วยเสียงเครียดเขารู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นมากขึ้นทุกทีแม้กระทั่งความเย็นที่แผ่ไปทั่วหอระฆังจนเขารู้สึกเสียวสันหลัง แต่เมื่อเขาพยายามจะหยุดการสั่นสะเทือนของระฆังเสียงที่เขาได้ยินกลับเปลี่ยนไปเสียงระฆังไม่เหมือนเดิม มันมีเสียงกระซิบแผ่วเบาอยู่ในนั้น เหมือนเสียงที่ถูกกดทับด้วยบางสิ่งหรือบางคนที่พยายามจะพูดออกมา เฮ้ย ลุงสงวนสะดุ้งอีกครั้งเมื่อเขาหยุดมือจากการไขน็อต และหันไปมองช่องไม้ที่อยู่ใกล้ๆเขาราวกับว่าเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่อยู่ข้างในหอระฆัง เขาพยายามจะตั้งใจทำงานต่อไปแต่เสียงระฆังที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ใจของเขาคล้ายจะหลุดออกจากตัวในที่สุด เขาก็ยอมรับว่าไม่อาจทนต่อความรู้สึกแปลกๆนี้ได้อีกแล้ว ไม่ไหวแล้วฉันต้องกลับลงไป ลุงสงวนพูดเบาๆแต่เขายังคงไม่สามารถละสายตาจากระฆังนั้นได้เขาไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนหรือมันเป็นเสียงอะไรแต่เขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังตกอยู่ในความลับอะไรบางอย่างที่ไม่อาจเข้าใจได้ ระฆังยังคงดังต่อไป ในที่สุดลุงสงวนตัดสินใจที่จะลงจากหอระฆังเขารู้สึกว่าอากาศ ในหอระฆังนั้น ไม่ปกติมันเย็นยะเยือกและแปลกประหลาดจนเขาเริ่มรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจขาทั้งสองข้างเริ่มสั่นขณะที่มือของเขาจับเชือกที่ใช้สำหรับลงไปยังพื้นด้านล่าง เอาล่ะยังไงก็ต้องลงไปลุงสงวนบอกตัวเองก่อนที่จะเริ่มลงจากหอระฆังอย่างระมัดระวัง แต่ในขณะที่เขาลงมาได้ครึ่งทางเสียงระฆังที่ดังขึ้นอีกครั้งกลับดังมากขึ้น จนทำให้ลุงสงวนสะดุ้งจังหวะที่เขาหันไปมองที่ระฆังเสียงนั้นก็หยุดลงทันที มันไม่ใช่เสียงที่ปกติลุงสงวนคิดในใจความรู้สึกไม่ชอบมาพากลยังคงอยู่กับเขามันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ข้างในหอระฆัง ลุงสงวนพยายามห้ามความคิดเหล่านั้น ไม่ให้เข้ามาในหัวและมุ่งมั่นที่จะลงไปให้ถึงพื้นดินให้เร็วที่สุดแต่ในขณะที่เขากำลังจะก้าวขาลงขั้นสุดท้ายเสียงที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้งเสียงเหมือนมีใครบางคนเคาะระฆังอย่างแรงแม้ว่าไม่มีใครอยู่ข้างในเลย อาร์คลุงสงวนร้องออกมาโดยไม่ตั้งใจเขาหันไปมองที่ช่องไม้ข้างๆที่ระฆังตั้งอยู่ก่อนจะมองขึ้นไปที่ยอดหอระฆังที่มืดมิด และแล้ว เขาก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นมือซีดๆสองมือผอมๆโผล่ออกมาจากช่องไม้ข้างระฆังมือที่เหมือนจะไม่มีชีวิตมีผิวที่ซีดขาวและหยาบกร้านมันยื่นออกมาในความมืด และพุ่งตรงไปที่ข้อเท้าของเขา ลุงสงวนตกใจจนเกือบจะสะดุดหกล้มเขาพยายามจะถอยหลังแต่มือที่ยื่นออกมาแล้วจับข้อเท้าของเขาเอาไว้ อะไรอะไรกันแน่ลุงสงวนพึมพำ ด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามดึงขาออกจากมือที่จับเขาไว้แต่ยิ่งดึงยิ่งรู้สึกเหมือนมือเหล่านั้นยึดเขาแน่นขึ้น ปล่อยนะลุงสงวนร้องเสียงดังเขาพยายามจะดิ้นหนีแต่ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเขากลับไปที่หอระฆังยิ่งชัดเจนขึ้นจนเขาไม่สามารถหักหลบมันได้ มือที่จับเขาไว้เริ่มบีบแน่นขึ้นราวกับกำลังพยายามดึงเขาขึ้นไปยังช่องไม้ที่เต็มไปด้วยความมืดจนลุงสงวนรู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อเท้าเขารู้สึกเหมือนกระดูกข้อเท้าเริ่มหัก และในที่สุดเขาก็ล้มลงไปที่พื้นดิน โอ้ย ลุงสงวนร้องออกมาขณะมือของเขาที่ยึดคันเก้าอี้ของหอระฆังกดลงมาและเขากลับตกลงมาแรงๆลงไปจนบาดเจ็บที่ขาและข้อเท้า เขานอนอยู่บนพื้นหายใจหอบแรงและรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ท่วมท้นแต่เขายังไม่สามารถลืมมือที่จับข้อเท้าเขาไว้ในขณะนั้นได้มันราวกับว่ามันมาจากที่ใดก็ไม่รู้ มือที่ซีดและดูเหมือนจะไร้ชีวิต ไม่มีทางไม่มีใครอยู่ที่นั่นลุงสงวนพยายามกลั้นเสียงร้องไห้แต่ความรู้สึกผิดปกติยังคงอยู่ในใจของเขามือซีดที่ยึดข้อเท้าเขานั้นเหมือนกับว่าไม่ใช่มนุษย์ เขาหันกลับมามองไปที่หอระฆังเขาต้องการจะเดินออกไปจากที่นี่แต่ขาทั้งสองข้างกลับขยับไม่ได้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังจับจ้องเขาอยู่จากช่องไม้ และระฆังที่เขาเคยเชื่อว่าเป็นเพียงแค่เครื่องมือเก่าๆเท่านั้น เขาหยุดคิดรู้ตัวว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้แต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดจบ หลังจากที่ลุงสงวนฟื้นขึ้นจากอาการบาดเจ็บที่ขาและข้อเท้าเขาเริ่มพยายามลุกขึ้นจากพื้นดิน แต่ความเจ็บปวด จากการตกลงมาแรงๆทำให้เขาไม่สามารถยืนได้ทันทีเขาต้องใช้มือจับขอบกำแพงเพื่อพยุงตัวขึ้นและค่อยๆหันกลับไปมองที่หอระฆัง ความเงียบปกคลุมไปทั่วบริเวณไม่มีแม้แต่เสียงของนกหรือแมลงที่เคยได้ยินในยามเย็นลุงสงวนมองไปรอบๆก็เห็นแต่ความมืดและความสงบเกินไปความรู้สึกแปลกประหลาดยังคงไม่หายไปจากใจของเขา มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญลุงสงวนคิดในใจเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติเขาไม่อาจละเลยความรู้สึกนั้นได้และมันยังคงตามหลอกหลอนเขาแม้จะพยายามลุกขึ้นมาเดิน ขณะที่เขาพยายามเดินออกจากบริเวณหอระฆังบางสิ่งบางอย่างในความเงียบก็ทำให้เขาชะงักมันไม่ใช่เสียงที่เขาคาดหวังแต่เป็นความรู้สึกที่เหมือนมีใครสักคนอยู่ใกล้ๆฮือฮือเสียงหายใจสั่นๆดังขึ้นจากมุมมืดของหอระฆังทำให้ลุงสงวนหยุดนิ่งทันที เขาหันไปมองแต่ไม่เห็นใครอยู่ในความมืดมันเป็นเพียงเสียงที่ดังก้องในหัวของเขาเท่านั้นแต่ลุงสงวนรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องกับที่นี่ความเงียบสงบเกินไปราวกับว่าเวลาในที่นี้หยุดไปแล้ว ลุงสงวนพยายามจะเดินออกจากพื้นที่นี้แต่ขาเขายังไม่สามารถขยับได้ดีนักจากอาการบาดเจ็บทำให้การเดินค่อนข้างช้า เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่จับตามองเขาจากทุกมุมและทุกช่องทาง ท่ามกลางความเงียบและความมืดนั้นลุงสงวนได้ยินเสียงอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนมากขึ้น เป็นเสียงเคาะที่ดังขึ้นจากช่องไม้ที่หอระฆังเขาหยุดหันไปมองและในตอนนั้นเองที่ลุงสงวนเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืดของหอระฆัง ใครใครอยู่ที่นั่นลุงสงวนตะโกนเสียงดังแต่ไม่มีคำตอบใดๆกลับมา เขาคิดในใจว่าคงจะเป็นแค่เสียงของสายลมหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่ลุงสงวนรู้ดีว่ามันไม่ใช่เขาต้องการจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ขาของเขายังเจ็บมากและเขาก็ไม่สามารถหันหลังกลับไปได้ในตอนนี้ การก้าวเดินของเขาช้าและยากลำบากแต่เมื่อเขาก้าวผ่านช่องไม้ที่เขาเคยเห็นมือซีดๆโผล่ออกมาเขาก็ได้ยินเสียงเคาะอีกครั้งเสียงดังยิ่งขึ้นจนทำให้เขาหยุดทันที โอ้ มันไม่ใช่แค่เสียง มันกำลังมาลุงสงวนพึมพำในใจเขาหันหลังกลับไปมองที่หอระฆังอีกครั้ง ทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวจากช่องไม้ที่มืดมิดนั้น มือซีดๆนั้นโผล่ออกมาอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ได้ยื่นออกมาแค่จากช่องไม้มันยื่นออกมาอย่างรวดเร็ว และเต็มมือทั้งข้อมือและนิ้วที่ยาวขึ้นอย่างผิดปกติมือเหล่านั้น เริ่มคล้ายกับการพยายามดึงเขากลับไปที่หอระฆัง ไม่ลุงสงวนร้องด้วยความหวาดกลัวเขาหันหลังวิ่งออกไปจากที่นั่นแม้ขาของเขาจะเจ็บและเขาต้องลากมันไป แต่มือเหล่านั้นยิ่งยืดออกมาจากช่องไม้ในทิศทางของเขาเหมือนจะพยายามดึงเขากลับไป มันไม่ใช่แค่ความตาย มันมีบางสิ่งที่ต้องการให้เราอยู่ที่นี่ ลุงสงวนคิดในใจแต่ก็ไม่สามารถหยุดวิ่งได้ขาของเขาแทบจะขยับไม่ได้ แต่วิ่งไปจนถึงประตูหอระฆังได้ในที่สุด ลุงสงวนสะดุดล้มลงอีกครั้งเมื่อพยายามจะเปิดประตูแต่เมื่อเปิดออกมาแล้วเขาก็เจอกับความมืดที่รออยู่ข้างนอกเขารู้สึกถึงการตามมาของสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ มันกำลังจะตามฉันไปลุงสงวนคิดในใจขณะที่เขาตัดสินใจที่จะหนีไปจากที่นี่ให้ไกลที่สุด ลุงสงวนรู้สึกเหมือนขาของเขากำลังจะพังทลายลงไปทุกขณะแต่เขายังไม่ยอมแพ้เขาฝืนทนเดินไปข้างหน้ายิ่งเดินออกห่างจากหอระฆังมากเท่าไหร่ความรู้สึกของการถูกตามล่าก็ยิ่งเพิ่มขึ้นราวกับมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้าใกล้เขาทุกขณะ ในที่สุดเขาก็ถึงบริเวณด้านนอกของหอระฆังและเมื่อลุงสงวนก้าวเท้าข้ามไปยังลานที่เปิดโล่งความรู้สึกที่กดดันหัวใจของเขาก็ยังไม่หายไปเขาหันมองซ้ายขวาแต่ทุกสิ่งกลับเงียบเชียบไม่มีเสียงอะไรที่เขาคุ้นเคย เขาหยุดพักสักพักเพื่อผ่อนคลายความเจ็บปวดที่ขาแต่ไม่ทันไรความรู้สึกหวาดกลัวกลับทำให้เขาหันไปมองทางหอระฆังอีกครั้งหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นราวกับว่าเขากำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความกลัวที่ไม่อาจหลบหนี ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเคาะที่มาจากในหอระฆังอีกครั้งเสียงดังขึ้นราวกับเป็นคำสั่งให้เขากลับไปที่เดิมลุงสงวนมองไปที่ช่องไม้ที่เคยเห็นมือซีดๆโผล่ออกมาเขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง กำลังขยับเคลื่อนตัวอยู่ภายในหอระฆัง ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในใจของเขาจะหนีไปไหนถ้าไม่ออกจากที่นี่ตอนนี้อาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว ลุงสงวนตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเขาก้าวเดินไปที่หอระฆังอีกครั้งแม้ว่าขาของเขาจะเจ็บปวดสุดขีดแต่เขาต้องการรู้ความจริงก่อนที่จะหนีไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อเขากลับไปถึงบริเวณหอระฆังอีกครั้งเขารู้สึกเหมือนมีกำลังใจใหม่ เขาเดินเข้าไปใกล้ช่องไม้ที่เคยเห็นมือโผล่ออกมาและค่อยๆใช้มือดึงไม้บางๆออกไปจากช่องนั้น ทันทีที่ไม้หลุดออกไปจากช่องลุงสงวนพบกับสิ่งที่ทำให้เขาต้องตกใจสุดขีดสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้ภายในช่องไม้คือกระดูกของคนสองคนที่ถูกซ่อนเอาไว้ตั้งแต่ในอดีตพวกมันดูเก่ามาก แต่อย่างไรก็ตามพวกมันยังคงมีลักษณะเหมือนมนุษย์ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงสงวนตกใจยิ่งกว่าก็คือรอยมือที่ซีดขาวนั้น มันไม่ใช่แค่รอยมือธรรมดาแต่กลับเป็นรอยมือของคนที่เคยมีชีวิต รอยมือที่พยายามจะดึงเขาเข้ามาหาอะไรบางอย่าง ลุงสงวนยืนมองรอยมือเหล่านั้นแล้วคิดถึงเรื่องที่เขาได้ยินจากคนในหมู่บ้านเกี่ยวกับหอระฆังหลังนี้ข้อมูลบางอย่างที่เขาคิดว่าเป็นแค่ตำนานก็เริ่มเชื่อมโยงกัน ในอดีตหอระฆังนี้เคยเป็นที่ที่มีการอธิษฐาน เพื่อให้ความสงบสุขในหมู่บ้าน แต่มีการลักลอบฝังร่างของผู้ที่ถูกกดขี่ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมแปลกๆเพื่อรักษาความสงบสุขนั้น เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ตามหาผู้คนที่หลงมา ไม่ว่าจะทำอะไรต้องหาทางออกจากที่นี่ ลุงสงวนพึมพำขณะรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเยือกของบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวจากมุมมืดเขารู้ดีว่า หากเขายังไม่ออกไปจากที่นี่จะไม่มีโอกาสกลับมาดูอีก ทันใดนั้นลุงสงวนหันไปมองเห็นประตูหอระฆังที่เปิดอยู่พร้อมกับเสียงก้องจากระฆังที่ดังขึ้นอีกครั้งแม้ว่า จะไม่มีใครอยู่ที่นั่นลุงสงวนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เสียงของระฆังแต่เป็นการเรียกจากสิ่งที่อยู่ในหอระฆัง อย่างไรก็ตามลุงสงวนรวบรวมความกล้าหาญที่สุดและวิ่งออกไปจากหอระฆังด้วยเท้าที่เจ็บปวดแต่เขารู้ดีว่าตอนนี้เขาได้รู้ความจริงแล้ว และเขาจะไม่กลับไปหาหอระฆังนั้นอีก ในตอนนั้นเสียงเคาะที่ดังขึ้นก็เริ่มค่อยๆเงียบลงจนกลายเป็นเพียงความเงียบสงบในค่ำคืน แต่เขารู้ว่าในบางแห่งภายในหอระฆังนั้นยังคงมีความลับซ่อนอยู่